ประตูเปิดไม่ออก
ประตูเราเปิดไม่ออกอะ
นะ
จะเปิดทำไมอะ
ก็มันแจ้งแล้วไม่ออกไปเหรอ
ฮะ อ๋อเธอจะเปิดทำไมเธอมาเรียกเราทำไมดอกไม้
ก็จะออกไปมันแจ้งแล้ว
เองแล้วจะออกไปทำไมเดี๋ยวหยุดก่อนจะออกไปทำไมจะไปไหน
ก็มันไปหุงข้าวหุงปลากินกันเหรอ
หิวข้าวแล้วเหรอ ฮะยาย
ยังไม่ได้หุง
ไม่ใช่หิวข้าวแล้วเหรอ
มันก็ยังไม่หิวก็ไม่หุงไงแล้ว
ก็หุงแล้วทำไมยายมาปลุกให้หุงข้าวเหรอ ก็มันยังไม่ได้เวลาจะออกไปอะเธอ ยังไม่ได้เวลาที่จะออกไปอะเธออยากจะออกไปแล้วเหรอฮะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
ก็มันแจ้งแล้วเนี่ย
แจ้งแล้วเหรอโอ้โห จะไปไหนเธอจะไปไหน
ก็จะออกไปนอกกันสิ
จะออกไปทำไมนอนก่อนสิคะ มัน
นอนแล้วจะกินอะไรอ่ะ
จะออกไปนี่เธอ จะออกไปให้ยุงกัดเหรอยุงเยอะนะ ฮะ เธอไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ยทั้งคืนเนี่ย
ฮะ
เธอไม่หลับไม่นอนเลยทั้งคืนน่ะ ฮะเธอไปนอนพักผ่อนมั้งสิ ดอกไม้ดอกไม้ ขึ้นไปนอนพักผ่อนก่อน ไป แล้วเดี๋ยวค่อยออกไป ไปนอนพักผ่อนก่อนนะเธอ เธอเรียกเราทั้งคืนเลยอะเธอจะเรียกเราทำไมอะ ฮะ ดอกไม้
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ก็ไปนอนก่อนเธอ เนี่ยก็เถิบไปก็เถิบมาทั้งคืนนะฉันจะทำยังไงเนี่ย ดอกไม้ฉันเนี่ย นะเธอ เธอก็ย้ายนู่นย้ายนี่อยู่เรื่อยเลยนะเห็นไหมเนอะย้ายรูปย้ายอะไรแต่อะไรเรื่อยเลยทั้งคืน
ย้ายอะไรที่ไหนแล้ว
ไม่ได้ย้ายเหรอ
ไม่ได้ย้ายเลยทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ย้ายไม่ได้ทำอะไรเธออยากออกข้างนอกใช่ไหม
ก็ไม่หุงข้าวหุงปลาทำอะไรกินเหรอ
หุงเราหุงแล้วเดี๋ยวเราหุงให้กินเธอไม่ต้องกลัว ฮะมันยังไม่แจ้งเลยอะดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้
โอ้ยอย่าเรียกเลย
<laughs> แต่จะ ไม่พอใจนะคะทุกคนจะออกนอกบ้านก็มันยังไม่แจ้งเลยจะออกไปให้ยุงกัดหรือไงเล่า ฮะเธอนอนก่อน ไม่เรียกดอกไม้ก็ได้เธอก็ได้อะเธอปุ๊บ โอ้โหไปหายายแล้วปะ เธอ เธอนอนก่อนสิ
มันมาเหมือน มันแจ้งแล้ว
มันแจ้งแล้วเหรอ <laughs> มันยังไม่แจ้งเลยอะ <laughs> มันยังมืดอยู่ เออข้างนอกเขาเปิดไฟไว้ก็เหมือนแจ้งออกไปยุงก็จะกัดเธอสิ
ไว้ก็เปิดวันคืนแล้วลูกวันนี้เข้ามาปิดกันมา
เออไฟก็เปิดวันนึง <laughs> คืนยังข้ามกลัวเปลืองไฟนะคะ อ้าว ทำไงกันดี
เนี่ยลุกก็ไม่ค่อยได้
ลุกก็ไม่ค่อยได้ ยังลุกได้ยังเก่งอยู่เธอ จะออกนอกบ้านอย่างเดียวค่ะ